ให้ของพี่สื่อ
สื่อ UDD UDD
อยู่ดีๆ
ครับผม UDD
คือซีโนฟาร์ม หลักที่เรามีตอนนี้ไม่สามารถ
ตื่นเต้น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 เอาไป
แก้ไขปัญหาหรือรับมือ
โอเคสวัสดี สวัสดีครับ
การ
สวัสดี
อ่า
ระบาด
ครับ
อีกทีอีกที
โควิดสายพันธุ์ใหม่นี้ได้
ก็ พี่ปีเตอร์นะครับ
ปีเตอร์ครับ
ครับผมอยากให้พี่พูดอะไรเกี่ยวกับ
ส่งผลให้มีคนตาย
การมาร่วมชุมนุมในครั้งนี้หน่อยครับ
เดือนหมื่น
พูดถึงอะไรนะครับ
การร่วมชุมนุมในครั้งนี้ครับผม
ก็จริงๆแล้วการออกสิทธิ์ออกเสียงนะครับมันเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะครับในการแสดงออกทางการเมืองนะครับ
ถ้านับสถิสถิติ จากการระบาดระลอกใหม่ เมื่อเดือนเมษาจนถึงตอนนี้เดือนกันยาผ่านมาห้าเดือน
จริงๆแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานเลยนะครับที่เราจะแสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม
ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งสูงมากกว่าหนึ่งหมื่นคน มีผู้เสียชีวิตมากกว่าหนึ่งหมื่นสองพันคน
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องทางการเมืองนะครับ ถ้าเรื่องการเมืองเนี่ย
มีหนำซ้ำยังมีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อ
เราแสดงความคิดเห็นไม่ได้แล้วเราจะมีประชาธิปไตยไปทำไมครับ
ทะลุเกินหนึ่งล้าน
ครับผม และคิดเห็นยังไงที่ดาราหลายคนออกมา
นี่คือความล้มเหลวที่ประชาชนอย่างเราไม่สามารถรับได้ใช่
call out ครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นเรื่องของประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพของทุกๆคนนะครับ
ไม่ใช่ แต่สิ่งที่เราสงสัยคือที่อยู่ในสภา
ไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องแปลกอะไรนะฮะถ้าประเทศเราต้องการจะก้าวไปข้างหน้าหรือว่าจะมีการปรองดองเนี่ยการ
ไอ้พวกผู้แทนทั้งหลาย สมาชิกผู้แทนราษฎรทั้งหลาย
พูด การแลกเปลี่ยนความคิดการรับฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็น
ที่ได้เข้าไปทำหน้าที่
เรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้อง
เข้าไปใช้อำนาจเข้าไปใช้สิทธิ์แทนประชาชนอย่างเรา
มีสิทธิทุกคนเท่าเทียมกันครับ
ครับผม
กลับไม่เคย
แล้วพี่ได้ดู การอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมครับ
มองเห็นผลประโยชน์ส่วนรวม
ไม่ทราบพี่คิดเห็นยังไงครับผม
ก็จริงๆก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ
ไม่เคยเห็นเสียงเรียกร้องของประชาชน
ก็การเมืองใน
ไม่เคยเห็นการต่อสู้ของประชาชนว่าเราออกมา
สภาก็ยังคงเป็นการเมืองเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้
ขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนานแค่ไหน
สิ่งที่ประชาชนจะยอมรับหรือไม่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาอีกต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ย
มันผ่านมาเจ็ดปี
ประชาชนที่ออกมาแสดงสิทธิ์แสดงเสียงกันเนี่ย
และพวกเราประชาชนนี่แหละที่จะไม่ยอมเข้าสู่ปีที่แปดแห่งความล้มเหลว
ก็เป็นเสียงที่เลือกสสเข้าไปในสภา ถ้าสสในสภายังไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองประชาชนเขาจะมาทวงสิทธิ์เองครับ
ครับผม
แต่สิ่งที่เป็นกลไกหนุนประยุทธ์
ก็อยากให้สุดท้ายนี้อยากให้พี่ช่วยเชิญชวนนะครับ
เป็นกลไกสร้างความล้มเหลวนี้อยู่
เหล่าดาราหรือว่าประชาชนที่คิดเห็นต่างออกมาร่วมชุมนุมอย่างนี้
มันก็คือพวกที่อยู่ใน
นะครับ
ก็จริงๆแล้วคงจะไม่
สภาและนายทุนทั้งหลายที่หนุนรัฐบาลนี้อยู่ครับพี่น้อง
ไม่ถึงกับเชิญชวนทุกๆคนนะครับแต่ว่าถ้า เราเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยเราก็น่าจะแสดงออกมันเป็นแค่ความคิดเห็น
ทั้งทั้งที่ในสภาล่าสุดมี
ทุกเสียงเนี่ยก็มีคุณค่า
อภิปรายไม่ไว้วางใจประยุทธ์จันทร์โอชาและอีกห้าหน่อรัฐมนตรี
ทุกเสียงก็มีสิทธิ์เท่าๆกัน คนจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ก็มีสิทธิ์เท่ากันมีหนึ่งเสียงเท่ากัน
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นบ่อเกิดความล้มเหลว
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ ถ้าติดเรื่องคอเอารู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับการดำเนินชีวิตก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณ
เป็นบ่อเกิดที่ทำให้ประชาชนต้องล้มตาย อย่างประยุทธ์จันทร์โอชา
แต่ถ้าใครคิดว่าออกมาแล้วก็ได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองไปในทางที่ถูกต้อง
มีเสียงสสโหวต ไม่เห็นด้วยกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้กว่าสองร้อยหกสิบสี่คน
ก็มาทำกันนะครับ มาแสดงสิทธิ์มาออกความเห็น มาถกมาเถียงมาพูดกัน
ขอเสียงโห่ให้กับพวกสสที่ยัง
เพื่อหาทางที่ดีที่สุดให้กับประชาชนครับ
ไว้วางใจประยุทธ์อยู่นะครับ
โอเคครับขอบคุณมาก